มา กดแรกไปแล้ว 2M ปลดล็อกฮะ นี่คือโฉมหน้าของ PIRlo นั่นเองฮะยินดีคุณได้รับนักเตะใหม่ 92
โอเคครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเกม FC Mobile อยู่แล้วนะครับ หรือเป็น มือใหม่ในการเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำนะครับร้าน Elastic Shop เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ไปเติมที่ร้าน Elastic Shop ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แถมยังเติมรวดเร็วด้วยนะครับผมไม่ refund นะครับสำหรับใครที่อยากไปเติมนะครับผม ติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop นะครับหรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับผมก็ประมาณ
วันนี้นะครับผมมีภารกิจใหญ่หลวงมากๆนะครับมี กิจกรรมที่ต้องทำสำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือ ตามล่า PIRlo นั่นเองนะครับผม ก็คือจาก แพ็ค wild card นะครับซึ่งมาใหม่นะครับผมก็ต้อง จัดแล้วนะเพราะเป็น ไอดอลของ PIRlo เป็นไอดอลของผมในการเล่นบอลด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะแลก PIRlo 92นะครับมาดูกันว่า วันนี้ผมจะเสียไปเท่าไหร่นะครับผม นะมันจะใช้นักเตะ OR 88 ขึ้นไป 9 ตัวนะครับแล้วก็นักเตะอิตาลี 11 ตัวนะครับ 85 ขึ้นแล้วก็กองกลางเนี่ย 81 11 ตัวเลยนะครับแล้วก็ผู้เล่น OR 81 ตัวไหนก็ได้ 15 ตัวแล้วก็นักเตะ OR 75 อีก 20 ตัวนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาจัดเลยนะครับงบ 39M นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้ไปแล้วทั้งหมด 1 ล้านนะครับผม 1 ล้านนะครับ เรามาดูครับว่าเราจะขาดตำแหน่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากนักเตะนี้ก่อนเราก็จะเอาเข้าไปให้จนครบเลยนะครับเพราะว่า ผมซื้อมาถูกครบนะครับผมแต่ OR 80 เอ้ยอันนี้ตำแหน่ง โอเคนะฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่ โอเค5ตัวนะครับ ครบนะโอเคนักเตะ OR 81 ครบนะครับนักเตะ OR 75 ครบก็จะเหลือกองกลาง 81 อีก3ตัวนะครับผม กองกลางผมติ๊กไว้แล้วนะครับว่าผมจะซื้อตัวไหนกองกลาง 81 อีก3ตัวนะครับแล้วก็จัดไปเลยครับ3ตัวนะฮะ เราจะซื้อไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะมาเอาเคลียร์ทีหลังนะครับ แล้วก็ นักเตะ นักเตะอิตาลีนะครับ 11 ตัวนะครับ โอ้โหนะฮะ นักเตะอิตาลีนี่ 11 ตัวนะครับผม ผมก็จะซื้อไปเลยครับ 11 ตัวนะครับ เพราะว่าสายเปย์อยู่แล้วนะครับวันนี้ โอเคไปอีก 1 ตัว โอเค โอ้โห เงินลดเร็วมาก <laughs> นะครับ แล้วเราก็จะใช้โอ้88 ขึ้นไปอีก 6 ตัวนะครับผม อีก 6 ตัว อีก 6 ตัว ซื้อครับ อีก 6 ตัวฮะ เรียบร้อย โอ้โห จาก 30 กว่า M เหลือ 19M เพื่อตามหา PIRlo โคตรจุกๆนะครับ นี่ก็คือ 19M ประมาณ 20M นะครับ ถึงจะได้ทางด้านของ PIRlo มาเล่นนะครับผม โอ้โห เกือบไม่รอดแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปทีม เอาเข้าทีมมันเลยนะครับ เราก็จะใช้ทั้งหมด 11 ตัวเลยนะ โอเค นี่กลองกลางก็โอเค เอา ไม่ครบเหรอ โอเค โอเค ครบนะฮะ เอา ขาดอีกตัวหนึ่ง ขาดอีกตัวหนึ่งครับผม โอเค เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะได้ PIRlo มาแล้วนะครับผม ถ้าถามว่าได้ง่ายไหมก็ พูดง่ายๆเลยว่ายากมากนะฮะ สำหรับการตามล่า PIRlo ครั้งนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะใช้เงินอีก 2M นะครับ เพื่อแลกทางด้านของ PIRlo ตัวจับวางของเรามานะครับผม โอ้โห ลงทุนไปขนาดนี้แล้วเนี่ย มากดแลกไปแล้ว 2M ปลดล็อกฮะ นี่คือโฉมหน้าของ PIRlo นั่นเองเนี่ย ยินดีคุณได้รับนักเตะใหม่ 92 โอเคครับ เราจะเอาเข้าทีมนะฮะ มาแล้วครับ มาแล้ว PIRlo ต้องยืนกลางนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไป อัพให้มันตัน 5 ก่อน เรายังไม่มีตัวอัพนะครับผม โอเค มาดูครับค่าไส้ในของ PIRlo จะโหดแค่ไหนนะครับผม ดูจากหน้านี้นี่ครับผม หน้าตาเหมือนมากพลังงานนะครับ 4 ดาวครึ่งนะครับ ถ้า skill 5 ดาวนะครับ โอ้โห โหดมากๆนะครับ ถ้า skill 5 ดาวเลยนะครับสำหรับ CM นะครับ แล้วก็มีพลังงานที่ค่อนข้างที่เยอะเลย ฝีเท้า 81 นะครับ การยิง 84 แล้วก็การส่งบอล 100 เลยนะครับ โอ้โห ชอบตรงนี้แหละ ชอบคือการส่งบอลนี่แหละ แล้วก็เลี้ยงบอล 95 นะครับผม มาดูฮะ นี่เลยครับ ขนาดอัพมาแค่ ฝึกมาแค่เลเวล 5 นะเนี่ย การเล่นความเร็วก็ความเร็วเรื่องความเร็วไม่พูดถึงนะฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่องจุดเด่นของ PIRlo ก็คือการเลี้ยงบอลนะครับ 95 การเลี้ยงลูก 96 แล้วก็การควบคุมบอล 102 เลยนะครับ ความว่องไว 92 ปฏิกิริยา 98 เลยนะครับ โคตรโหดนะฮะ มีลูกยิงไกลด้วย 90 นะครับ การควบคุมตำแหน่ง 91 นะครับผม การส่งบอล 100 การส่งบอลลูกใกล้นะครับ 103 การส่งลูกไกล 101 แล้วก็การมอง 103 เลยนะครับ โอ้โห โหดมากนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของ PIRlo กันบ้างนะครับผม คุณสมบัติเนี่ยการบุกกับรับเป็นกลางนะครับผมก็ไม่ได้ขึ้นสุดแล้วก็ไม่ได้ลงสุดด้วยนะครับ เอาถ้า skill เนี่ยจะใช้เป็น rainbow นะครับก็การฉลองเนี่ยการกระโดดชูกำปั้นนะครับ และสั่นกำปั้นนะครับ ก็หลายๆคนก็ น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติเหนือชั้นนะครับผม คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดเด่นเรื่องการส่งลูกไกลนะครับ การยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เป็น playmaker นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับนะนี่ก็คือโฉมหน้าตาของPIRlo ที่ทุกคน อยากลองแลกกันนะครับ ก็ลองไปแลกกันนะครับผม คลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปรีวิว PIRlo ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว PIRlo แบบ พื้นฐานก่อนนะครับ เรื่องการเล่นการอะไรไว้คลิปหน้าละกันนะครับ นี่ก็คือนะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากไปแลกทางด้านของPIRlo นะครับผมก็สามารถไปแลกกันได้นะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้นะครับผมใช้เงินกับการ แลกPIRlo ไปทั้งหมด 25M นะครับผมก็ถือว่า จุกอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับราคาของPIRloนะครับผม ก็ ราคาจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 39M ก็ถือว่าคุ้มนะครับเอา 20M ไปแลกกับ 40M ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ EP นี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วใครอยากได้แลกตัวไหนหรือจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ ทุกคลิปเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ